สวัสดีค่ะเพชรบุรีนะคะ ที่นี่เพชรบุรีนะจ๊ะ ทุกคน ที่ไหนรู้ไหม ที่ไหนรู้ไหม
ดอกไม้
บริเวณไหน บอกไปแล้วว่าที่นี่เพชรบุรี แต่จะถามทุกคนว่าบริเวณไหนของเพชรบุรี
อ่ะดอกไม้ อ่ะแต่เอ็ด อ่ะ เธอน่ารัก
เธอ
เธอน่ารัก
น่ารัก
เธอน่ารักเข้าใจไหม วัน
นี่ร้านนี้นะ
เธอจะเห็น เธอน่ารักเธอน่ารัก
พี่มาวินกับ ใครนะที่เป็นเชฟอ่ะเขาเพิ่งมากินก๋วยเตี๋ยวกับใจโอ้ร้านเขาคนแน่นๆ
อันนี้ก็สวย อันนี้สวย อ่ะ อันนี้สวยไหมลูก สวยไหมสวยหาที่มัด
อันนี้ร้านฮงกี่นะจ๊ะทุกคน ร้านดังของเพชรบุรี ทุกคนสามารถมาซื้อข้าวส่งข้าวสารได้นะจ๊ะ นายกขายเอง
มัดผมให้ป้าดิมัดถักเปียผมดิ
อันนี้ก็เป็นเส้นไป
ไหนไหนเนี่ยเอาถักเปียผมให้หน่อยถักเหมือนของปีก้า
อรุณนะคะโรงเรียนอรุณ
ดึงยางออกแล้วถักผมดิถักผม
บีแก้วแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เอาถักดิ ถักได้ไหม
ข้างหน้าก็คือเขาวังนะคะ เวลาจัดงานพระนครคีรีนี่จะสวย
ไปให้หมามีหมามีปีก้าทำดอกไม้มาให้หมามีนะเดี๋ยวนะ
มากๆ ปีนี้จะได้ดู
ป้ามัดให้
ไม่ใช่ปีนี้แต่นี่มันปลายปีแล้ว ปีหน้าจะได้ดูพลุ
แบบผมทรงแบบนี้ใช่ไหม
สวยๆกันอีก
เนี่ย
อะไรคะ
อ่ะลูกอ่ะ
อะไรลูก
สวย สวยมาก สวยไหม สวย มาให้แม่มามี มามีปีก้าดอกไม้มาฝาก
อันนี้ก็ด้วยดอกไม้
อันนี้ ต้องทำใหม่
วันนี้ท้องฟ้าจะเงาๆหน่อยนะ
มันจะไม่คู่กับอันนี้กันหรอก
<laughs>
เดี๋ยวดู
อ๋อ เห็นแล้วค่ะแล้ว
ดอกไม้ของมัน
เดี๋ยวเรามาแวะร้านอรุณไฟฟ้ากันนะคะ
อ่ะมันทำไมทำใหม่ อ่ะ
มาซื้อของ
มันหลุดแบบนี้จ้ะ
อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์
หัวบอเลยอ่ะ
อุปกรณ์ไฟฟ้ามีทุกอย่าง
เธอน่ารัก เธอ